ปี 1519 กองเรือสเปนภายใต้การนำของเฮอร์นาน คอร์เตสได้เดินทางมายังดินแดนอเมริกากลาง เขาและกองกำลังสเปนมุ่งมั่นที่จะค้นพบดินแดนใหม่ เพื่อเสาะหาทรัพย์สินและทรัพยากรนำกลับไปถวายกษัตริย์แห่งสเปน การเดินทางครั้งนี้คือการพบกันระหว่างสองอารยธรรมที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน เฮอร์นาน คอร์เตสมาถึงชายฝั่งตรงบริเวณที่เป็นประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน คอร์เตสมาพร้อมกับกลุ่มกองกิสตาดอร์ซึ่งก็คือกองทหารนักสำรวจดินแดนชาวสเปน และม้านับร้อยตัวทำให้พวกเขาดูมีพลังอำนาจในสายตาของชนพื้นเมือง การมาถึงครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาณาจักรแอซเท็กและอารยธรรมโบราณกลุ่มต่างๆในอเมริกาใต้